สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังทราบผลการจับสลากการแข่งขันรายการ AFC Champions League โดยทีมเวียดเทลอยู่ร่วมสายกับทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังเวียดเทลอยู่ร่วมสายกับทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นแอดมินเพจกล่าวว่า ผลการจับสลากแบ่งสายรายการ AFC Champions League ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดเทลอยู่ในกลุ่มเดียวกับแชมป์สโมสรเอเชียอย่างอูซานฮุนได มินิทีมชาติไทย บีจี ปทุมยูไนเต็ด และผู้ชนะในการเล่นเพลย์ออฟหนึ่งแนวเล็บกับปักกิ่งกั๋วอัน จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า พยายามอย่าแพ้เมื่อเล่นกับทีมไทย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า มันยากนะ แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า เมื่อเล่นกับทีมไทย มันเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเราที่จะได้เล่นในบ้านเมื่อต้องเล่นในรายการ AFC Champions League ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาปิดท้ายว่า มีทั้งนักเตะทีมชาติไทย และผู้เล่นต่างชาติเก่งๆ ในกลุ่มนี้เวียดเทลอ่อนสุดแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ในกลุ่มนี้ดูเหมือนว่าจะเบากว่ากลุ่มอื่นๆอยู่เล็กน้อย อาจกล่าวได้ว่าสโมสรจากไทยก็อยู่ในระดับเดียวกับเวียดเทล จงไปที่นั่นและสร้างแรงกระเพื่อม ไม่ว่าเวียดเทลจะอยู่กลุ่มไหน ก็เป็นกลุ่มแห่งความตายทั้งนั้นแหละ ดังนั้นอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันให้มากนักเลย ขอทำนายว่าเวียดเทลจะได้ไปเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี ครับ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ผู้เล่นอยู่ในระดับเดียวกับ บีจี ปทุม แต่ถ้าหากเวียดเทลหานักเตะต่างชาติเก่งๆเข้ามาแทนที่ได้ ก็มีโอกาสชนะสูงขึ้น และก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า คุณต้องมองตามความเป็นจริงที่ว่า นักเตะไทยบางคนค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็ยังมีนักเตะต่างชาติเก่งๆเข้ามาเสริม มันจะระดับเท่ากันได้ยังไง ทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด เป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ที่มีนักเตะทีมชาติอยู่หลายคน แล้วก็มีนักเตะต่างชาติเก่งๆ อย่างเดียโก้ ที่เคยเล่นอยู่กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วย ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาปิดท้ายว่า นักเตะของเวียดเทลก็มีคุณภาพนะ ไม่ได้เลวร้ายอะไรเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันหวังว่าคุณจะสามารถเอาชนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้นะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เวียดเทล ไม่ค่อยจะมีกลยุทธ์การโจมตีที่หลากหลายเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ต้องพูดถึงเกมรุกที่สวยงามเลย เล่นแบบนี้คงจะได้กลับบ้านในไม่ช้า มุมมองท่านต่อมาครับ พยายามเอาชนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดให้ได้นะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เวียดเทล อ่อนที่สุดในกลุ่มนี้แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไปซื้อตัวโรนัลโดและเมสซี่มาเสริมความแข็งแกร่ง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ดูจากสไตล์การเล่นและผู้เล่นต่างชาติของทีมเวียดเทลแล้ว ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย พยายามอย่าแพ้ให้กับสโมสรจากไทยก็พอแล้ว ส่วนอีกสองสโมสรที่เหลือ ก็ให้เอาตะกร้าไปใส่ลูกบอลด้วย คอมเมนต์ถัดมาครับ มันเป็นเกมที่ยากเกินไป ออกมาเถอะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ขณะที่ Facebook Page อย่างเป็นทางการของเวียดเทล ยังไม่ได้รายงานข่าวอะไรบ้างเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เหมือนกับไทยซองนำที่รวบรวมผู้เล่นดาวดังจากเอเชียเอาไว้ด้วยกัน การเล่นของเวียดเทลในปีนี้ ดูแล้วยังหาวเลย แล้วจะมาเล่นที่นี่ได้ยังไง ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า พยายามทำลายสถิติ สี่ คะแนน จากการชนะ หนึ่งเสมอหนึ่ง ของบินเยียงมาให้ได้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หวังว่าทีมเวียดเทลจะสามารถเล่นกับ บีจี ปทุมได้นะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ลองค้นหาก็ได้ข้อมูลใหม่มา ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือไม่ก็เมืองทอง ใครจะคาดคิดละว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะคว้าตัวหนึ่งในสองใบนี้มาได้ แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ทุกคนต่างก็รู้อยู่แล้วว่า บีจี ปทุม คือจ่าฝูงของไทยลีก ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนต์นี้ว่า ดูจากสถิติเมื่อปีที่แล้ว แม้ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะไม่โดดเด่นมากนัก แต่ก็ยังพอได้คะแนนในรายการ AFC Champions League อยู่บ้าง และถ้าดูจากศักยภาพของ บีจี ปทุมแล้ว สามารถแข่งขันกับทีมปักกิ่งได้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันถือเป็นเรื่องที่สนุก ที่ได้เล่นกับนักเตะตะวันตกที่มีคุณภาพ และนักเตะระดับอัญมณีจากบราซิล คอมเมนต์ถัดมาครับ ถือเป็นเรื่องที่ดีเลย ที่สโมสรเวียดเทล จะได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ AFC Champions League อย่างแรกเลย เอ เอฟ ซี จะมอบเงินให้แต่ละสโมสร หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และถ้าชนะจะได้อีก ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เสมอได้อีก หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ แถมยังได้เล่นกับสโมสรที่แข็งแกร่ง เพื่อพัฒนาระดับความกล้าหาญ นอกจากนี้ ทีมปักกิ่งกัวอัน ยังมีนักเตะโอนสัญชาติอีกสองคน นั่นก็คือ นิโก้ ยานาริส แนวเล็บ อดีตนักเตะอาร์เซนอล ยอนฮูเซเตอร์ แนวเล็บ ลูกครึ่งจีน แล้วก็ยังมีกองกลางชาวเกาหลีใต้ อย่างคิมมินแจอีกด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ดูจากกลุ่มของเวียดเทลแล้ว คงต้องให้ฮานอย ที่เข้ารอบรองในรายการ เอ เอฟ ซี ครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มาแทนที่น่าจะดีกว่านะ มุมมองท่านต่อมาครับ สำหรับเวียดเทลในตอนนี้ แพ้หรือชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญ การได้มีโอกาสรับแข่งกับคู่ต่อสู้ระดับทวีป ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับนักเตะแล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า อย่าให้เหมือนกับตอนที่ดานังพบกับกัมบะเมื่อหลายปีก่อนล่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การได้อยู่ในกลุ่มเดียวกับทีมแชมป์ในปัจจุบัน ถือเป็นเรื่องที่ดีเลย ได้มีโอกาสฝึกฝนประสบการณ์ ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ถือเป็นโอกาสที่ดีที่นักเตะทีมชาติจะได้ฝึกฝนเกมรับ คอมเมนต์ถัดมาครับ โดยนักเตะทีมชาติเวียดนาม และนักเตะต่างชาติคุณภาพสูง อย่างเปโดรเปาโล และไคเก้เลเมส เวียดเทลพร้อมแล้ว ที่จะต่อสู้ในเวทีระดับเอเชีย แม้จะคิดว่าเวียดเทลจะได้อันดับที่หนึ่งจากท้ายตารางก็ตามทีเถอะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทุกทีมในเวียดนามที่เข้าไปเล่นในรายการนี้ จะต้องร้องไห้กลับบ้าน แค่ได้คะแนนกลับมาก็มีความสุขมากแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ฟุตบอลมันมักจะเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ อาจมีบางวันที่เวียดเทลเล่นได้ดีมาก หรือคู่ต่อสู้เล่นต่ำกว่ามาตรฐาน หรือว่าอากาศร้อน ลมแรง เดินทางยาวนาน รถติด มีเหตุผลมากมายที่เป็นไปได้ มันถือเป็นเรื่องธรรมดามาก ที่เวียดเทลจะสามารถทำประตูได้ หรือแม้กระทั่งผ่านเข้าสู่รอบต่อไป จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ถือเป็นคอมเมนต์ที่ดีเลย ในความคิดของผมนะ การได้เล่นในรายการ AFC Champions League ถือเป็นเรื่องที่ดี เป็นการเพิ่มความเชี่ยวชาญ มีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อชดเชยค่าใช้จ่าย กลุ่มของเวียดเทลเป็นกลุ่มที่ยาก สำหรับอูซานและบีจีปทุม ผมไม่ขอพูดถึงนะ ถ้าปักกิ่งกัวอัน เอาชนะบริสเบนในรอบเพลย์ออฟได้ พวกเขามีนักเตะต่างชาติ และนักเตะจีนเก่งๆอยู่หลายคนเลย เรนาโต อัลกุสโต นักเตะบราซิล ซึ่งเคยสังกัดสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซน สโมสรคอรินเทียนส์ แชมป์โอลิมปิกที่ริโอปี สองพันสิบหก และรายการ ฟีฟ่า คอนเฟเดเรชั่นส์คัพ ปี สองพันสิบสี่ เซดริก บากัมบู อดีตนักเตะบียาเรียล และทำประตูได้อย่างมากมาย คิมมินแจ นักเตะเกาหลีใต้ โจนาธาน บิเอรา อดีตนักเตะบาเลนเซีย ราโยบาเยกาโน และลาสปามัส เฟร์นันโด อดีตนักเตะซามโดเรีย นิโกเยนาริส เด็กฝึกอาร์เซนอล และเป็นนักเตะโอนสัญชาติ เวียดเทลได้เล่นกับนักเตะเก่งๆ มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ถือเป็นประโยชน์ต่อทีมชาติเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า วี พี เอฟ คงต้องคิดอย่างหนัก เกี่ยวกับวิธีการจัดตารางการแข่งขันวีลีกสำหรับเวียดเทล ฮานอย และไซง่อน เมื่อทีมเหล่านี้ต้องหยุดเล่นในลีก เพื่อไปแข่งขันในรายการ AFC Champions League ถือเป็นงานยากสำหรับ วี พี เอฟ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ดูเหมือนว่าทีมจากอาเซียน ยากที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ยังคงคิดว่าเวทีนี้ใหญ่เกินไปเล็กน้อย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ดูจากทีมในกลุ่มแล้ว แพ้ให้กับทีมจากจีนและเกาหลีใต้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่พยายามเอาชนะทีมจากไทยให้ได้ จะได้ลากมาตกรอบด้วยกัน <laughs> จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า อยากที่จะเอาชนะทีมจากไทยได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ อย่างแรกเลย เวียดเทลคือชื่อบริษัท ไม่ใช่ชื่อสโมสรตั้งแต่แรกเริ่ม เพิ่งจะได้แชมป์วีลีก และได้ไปเล่นในระดับเอเชีย แต่ก็ยังคงใช้ชื่อว่าสโมสรเวียดเทล มันไม่ได้แตกต่างจากทีมสมัครเล่นที่ไปเล่นในลีกอาชีพเลย ดูอย่างสโมสรฮานอยสิ พวกเขาเต็มใจที่จะเอาชื่อ ที เอ็น ที ออกจากชื่อสโมสร และเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ของสโมสรทั้งหมดเมื่อไม่กี่ปีก่อน ในเวียดนาม มีเพียงแค่สโมสรฮานอย และโฮจิมินห์ซิตี้เท่านั้น ที่มีความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง นอกนั้นเป็นสโมสรสมัครเล่น หรือไม่ก็กึ่งอาชีพ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พบกับทีมแชมป์เก่ารายการนี้ทันทีเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เล่นในวีลีกยังเหนื่อยเลย ไปเล่นรายการนี้คงยาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ดูเหมือนว่ารายการ AFC Champions League ในปีนี้ มีเวียดเทลเป็นสปอนเซอร์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โลโก้ระดับ World Class เลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เป็นเวลานานมากแล้ว ทำไมทีมถึงไม่ออกแบบโลโก้ แต่กลับใช้โลโก้ของบริษัท คือคำว่าเวียดเทล มันเหมาะสมแล้วเหรอ คอมเมนต์ท่านมาครับ ดูจากรายชื่อของนักเตะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดแล้ว แทบจะไม่แตกต่างจากมินิทีมชาติไทยเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มันก็ยากทุกกลุ่มนั่นแหละ หนึ่ง อูซานฮุนได คือทีมแชมป์เก่ารายการ AFC Champions League สอง บีจี ปทุมยูไนเต็ด คือจ่าฝูงไทยลีก สาม รอบเพลย์ออฟ มีแนวโน้มสูงที่จะเป็นปักกิ่งกัวอัน ซึ่งมีนักเตะต่างชาติเก่งๆอยู่อย่างมากมาย มุมมองท่านต่อมาครับ พูดตามตรงเลยนะ เวียดเทล ยังไม่ดีพอที่จะเล่นในรายการ AFC Champions League คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า บีคาเม็กซ์บินเยือง เคยเอาชนะอูซานฮุนไดมาแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ แพ้ใครก็แพ้ไป แต่อย่าแพ้สโมสรไทย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหน เวียดเทลก็คงจะต้องร้องไห้กลับบ้าน ไม่มีกลุ่มไหนง่ายเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ เอาชนะสโมสรไทยให้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวเอาไว้สั้นๆว่า คงจะแพ้ เจ็ดแปด ลูก มุมมองท่านต่อมาครับ อยู่กลุ่มไหนก็ได้ แต่เมื่อพบกับสโมสรไทยต้องเอาชนะให้ได้เพื่อศักดิ์ศรี คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลย ถ้าหากสามารถเอาชนะตัวแทนจากไทยได้ ส่วนอีกสองทีมที่เหลือ แค่เสมอก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ พวกเราต้องแข่งขันกับคนไทยอีกแล้วเหรอ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังทราบผลการจับสลากแบ่งสายรายการ AFC Champions League โดยเวียดเทลอยู่ร่วมสายกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ